ครับก็สวัสดีครับชาวประชาคมมชนะครับวันนี้เราพากันมา ที่ตึกอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็สืบเนื่องมาจากกรณีนะครับนักศึกษาสาขา Media Art and Design นะครับหรือสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อคณะวิจิตรศิลป์นะครับ จะเข้ามายื่นหนังสือประท้วงผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์นะครับ ก็วันนี้ก็นักศึกษาสาขาก็ได้มา รวมตัวกันมาที่บริเวณหน้าตึกอธิการนะครับเพื่อจะยื่นหนังสือนะครับก็สืบเนื่องมาจากกรณี มีการพยายามจะเซ็นเซอร์นะครับนิทรรศการศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับโดยนิทรรศการที่กำลังจะถูกเซ็นเซอร์เนี่ยก็กำลังจะถูกจัดขึ้นนะครับ ภายใน จะเริ่มการติดตั้งภายใน เริ่มวันเสาร์นี้นะครับแต่ว่าด้วย การที่ทาง หอศิลป์มชนะครับหรือว่าทาง คณะวิจิตรศิลป์ก็ได้ เข้ามาพยายามจะขอรายละเอียดของผลงานนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่อย่างไรครับในแต่ละชิ้นงานซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการเซ็นเซอร์นะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็นักศึกษาก็เลยรวมตัวกันนะครับเพื่อ ประท้วงต่อ ข้อ กฎนี้นะครับที่ พยายามจะลวงลูกนะครับเข้ามาตรวจสอบนะครับ เนื้อหาศิลปะที่นักศึกษาจะแสดงนะครับ วันนี้ก็มีทั้งนักศึกษานะครับแล้วก็ศิษย์เก่าศิษย์ ปัจจุบันนะครับรวมถึงคณาจารย์นะครับของสาขาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อนะครับ ก็ได้มา ร่วมนะครับรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะยื่นหนังสือกันนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นป้ายผ้านะครับเขียนว่า หาก ไร้ซึ่งซึ่งเสรีนะครับจะมีศิลปะไว้ทำไมนะฮะ ก็ ก็ปกติ ที่ผ่านมาครับประชาคมก็จะส่วนมากก็จะพาไปไลฟ์การชุมนุม ข้างนอกนะครับก็ไปร่วมสังเกตการณ์แต่ว่าวันนี้ก็ เราก็ ประชาคมมชครับเราก็ไม่ ทอดทิ้งนะครับ ผลประโยชน์แล้วก็พูดถึงปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพแล้วก็ประชาธิปไตยในมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราก็มา เกาะติด ในกรณี นักศึกษาวิจิตรศิลป์ในครั้งนี้กันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะที่ส่งมาให้น้องๆนะครับ นี่ก็มีนักข่าวมาด้วยนะครับแล้วก็ ก็น่าจะ
ส่งมาจาก
ตอนนี้ก็ อยู่ ในระหว่างรอผู้บริหารนะครับลงมา รับหนังสือนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่
คะ
ตัวแทน
คือ
อธิการก็ได้ลงมารับหนังสือนะฮะ
ยืนยืนยืนหน้าป้ายเดี๋ยวครับ
ตรงตรงไปเลยครับ
หน้าป้ายเดี๋ยว
ใกล้ๆ
น้องน้อง น้องน้องหันเออ
โอเค
เออมาเลย
ดังๆดังๆ
พูดดังๆ
เอ่ออันนี้เราจะยื่นจดหมายร้องเรียนนะครับ
ครับ
เอ่อเรื่องขอเอ่อเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ
ครับ
เอ่อสืบเนื่องมาจากความยืดเยื้อและความไม่เป็นธรรมในการดำเนินการ ของคณะผู้บริหารวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
จากเหตุการณ์ที่นักศึกษามีเดียได้มีการเตรียมการจัดการแสดง ผลงานศิลปะและและเป็นและเป็นการตรวจงานในรายวิชาโครงงานสื่อผสมซึ่งมีผลต่อการจบการศึกษาของนักศึกษา จึงมีการยื่นหนังสือขอใช้หอศิลป์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ตอบกลับมา โดยขอชี้แจง ขอบคุณค่ะ จึงเอ่อขอยื่น จึงมีการขอยื่นหนังสือ ขอใช้หอศิลป์เป็นสถานที่จัด แสดงงานตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา สองห้าหกสี่แต่ต่อแต่ต่อมาในวันที่สี่ตุลาสองห้าหกสี่ทาง หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ตอบกลับมาโดยขอชี้แจงรายละเอียดของผลงานทุกชิ้นที่จัดแสดงงานภายในหอศิลป์พร้อมกับแจ้งว่ามีผลงานบางชิ้นจะไม่ได้รับอนุญาตในการแสดงงานในหอศิลป์เพราะสื่อถึงการเมืองและทางคณะมีความเห็นว่าไม่เหมาะสมในการจัดแสดงงานในพื้นที่สาธารณะ หลังจากที่นักศึกษาได้ยื่นเอกสารแสดงรายละเอียดแล้วก็ได้ส่งหนังสือตอบกลับมาในวันที่ สิบสอง ตุลา สอ ห้าหกสี่ ให้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูป รูปแบบงาน รูปภาพผลงาน รวมถึงวิธีการติดตั้งงานในแต่ละชิ้นอย่างละเอียด โดยผ่านความผิด ความเห็นชอบจากอาจารย์ที่ปรึกษา แต่ละผลงาน โดยมีกำหนดส่งข้อมูลภายในวันที่ สิบสาม ตุลา สองห้าหกสี่ และประชุมอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ ตุลา สองห้าหกสี่ ซึ่งตามกำหนดการเดิม แล้วการจัดแสดงงานมีการติดตั้งในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลา และการจัดแสดงงานจริงคือวันที่ สิบแปด ตุลาคม หากต้องรอพิจารณาตามกำหนดของทางคณะผู้บริหารวิจิตรศิลป์อาจจะทำให้ไม่ทันตามกำหนดการเดิม หลังจากที่ได้รับการตอบกลับมาดังกล่าว นักศึกษาได้ปรึกษาและหาข้อสรุปร่วมกันได้ว่าผลงานศิลปะทุกชิ้น จะต้องได้รับการตรวจสอบจากอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างละเอียดแล้ว และไม่ใช่การแสดงงานเพื่อเป็นการชุมนุม หรือเพื่อเหตุผลทางการเมืองตามระเบียบการใช้สถานที่ของมหาลัยเชียงใหม่ แต่เป็นการจัดแสดงผลงานศิลปะ ในรายวิชาโครงงานสื่อผสมที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของเสรีภาพทางวิชาการ และแสดงความคิดเห็นผ่านการวิจัยค้นคว้าภายใต้การให้คำปรึกษาของอาจารย์ ซึ่งผลงานทั้งหมดเป็นผลงานที่สร้างขึ้นโดยความอดทนและความพยายามอย่างหนักมาตลอดสองภาคการศึกษา นักศึกษาทุกคนเห็นว่าผลงานทุกชิ้นควรจะได้จัดแสดงงานร่วมกัน เพราะเป็นสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษา และไม่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีผลงานใดถูกตัดออกจากการแสดงงานครั้งนี้ เพราะนักศึกษาทุกคนได้จ่ายค่าเทอม และยังต้องจ่ายค่าหอศิลป์อีกเพื่อแสดงงานของนักศึกษาเอง จึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักศึกษาจะใช้พื้นที่ตามกำหนดการเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง กำหนดการและสิทธิในการใช้พื้นที่ สอง นักศึกษาจะไม่ปรับแก้ผลงานศิลปะตามที่คณะได้มีการประกาศผลบังคับออกมา เพราะเป็นการลิดรอนเสรีภาพทางวิชาการ และลดทอนศักดิ์ศรีของนักศึกษา สาม เนื่องจากคณะผู้บริหารวิจิตรศิลป์ชุดนี้หลงในอำนาจมากเกินไป ใช้อำนาจในการข่มขู่นักศึกษาอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ระยะเวลาหลายปี ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาในการจัดแสดงงานนิทรรศการครั้งนี้ แต่ยังมีเรื่องราว ยังมีเรื่องการลดทอนผลประโยชน์ที่นักศึกษาควรที่จะได้รับ เช่น นักศึกษาไม่ สามารถเข้าถึง เอ่อนักศึกษาไม่ได้ไปทัศนศึกษานอกพื้นที่ หรือไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการจัดแสดงเอ่อในการทำงานศิลปะ ซึ่งนักศึกษารู้สึกไม่เป็นธรรมและรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าหากผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์ชุดนี้ยังดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่อยู่ สี่ นักศึกษาอยากให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในสาขาวิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อหรือในสาขาวิชาอื่นอีกต่อไป
ยื่นในกระเป๋า ขอมอบเอกสาร
เออแล้วก็ โอ้โห
ฮะยื่นให้ดูสองใบ
อ๋อ
ครับก็ ผมไม่ได้ นำเสนอผู้บริหารที่รับผิดชอบเพื่อดำเนินการโดยด่วนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ครับ ผมในฐานะเป็นอาจารย์เดินอยู่ในมหาวิทยาลัยซึ่งมีเกียรติภูมิ ผมอยากมีคำถามจะฝากไปถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคณะวิจิตรศิลป์ว่าเสรีภาพคือพื้นฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้าใช่หรือไม่ และที่ผ่านมาในสมัยของการบริหารของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในเวลานี้และคณะวิจิตรศิลป์นั้น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีเสรีภาพหรือไม่ รบกวนกรุณาฝากถามด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ครับน้องๆเขียนในแนบท้ายว่าอยากจะขอตอบรับเนี่ยครับภายในวันที่สิบสี่คือวันเนี้ยครับจะเป็นไปได้ไหมครับว่าน้องๆจะได้คำตอบภายในวันนี้ครับ
เดี๋ยวผมต้องนำเสนอก่อนนะครับผมตอบเองไม่ได้
กระบวนการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมก็รีบนำเสนอด่วนด้วยนะฮะ ยังไงก็รอฟังผมก็แล้วกัน
แล้วอย่างนี้จะมีผลกระทบต่อเวลาน้องเขา
การสอบหรือว่าการ
ในการสอบการ จบของเขาไหมฮะ ถ้าเกิดว่าดำเนินการนาน
อันนี้ผมผมตอบไม่ได้นะฮะ เป็นเรื่องที่ทาง
อ่า วันนี้ผมมาในฐานะผู้ปกครอง ผมต้องการทราบเพราะตอนนี้ หลานสาวผมในฐานะที่ดูแลนะครับทำงานอย่างหนักมาต่อเนื่อง เราก็ต้องเตรียมการ คือการทำงานของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันต้องฉับพลัน เราเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ผมก็เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ นะครับ เราเรียนรู้ร่วมกันมานานพอสมควร นะครับ ผมจะได้เข้าพบอธิการบดีในวันนี้ได้หรือไม่ ผมอยากจะเข้าพบอธิการบดีมานานในฐานะ ทั้งสามฐานะคือศิษย์ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า แล้วก็ครูบาอาจารย์ ที่อยากจะคุยในหลาย ๆ เรื่องกับทีมผู้บริหาร
มีโอกาสเข้าพบไหมครับ
อันนี้ผมตอบตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องนำเรื่องนี้เสนอก่อนแล้วก็
ลูกพี่แบบ
เสนอใครครับผม
คิดเหมือนกูเลย
เราบันทึก
ไม่เป็นไร
ไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะจะนำเรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะคือจริงๆที่เราต้องการคำตอบวันนี้เพราะว่าเราได้คำพูดว่าแบบ
ครับ
ขอเวลาก่อนหรือว่าเราขอยื่นคำเนี้ยค่ะขอขอยื่นเอกสารทุกอย่างขึ้นไปข้างบนก่อนอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะจนเราจะแสดงงานไม่ทันแล้วค่ะ
ยื่นมากี่ครั้งแล้วครับ
ผมผมผมทราบครับมันอยู่ในรายละเอียดทั้งหมดฮะ
ครั้งนี้คือสามค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์ครับผมในฐานะอาจารย์ที่สอนด้วยนะครับ คือ ผมเข้าใจว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันถูกลากให้ช้าด้วยเหตุผลที่ทางคณะเนี่ยต้องการตรวจสอบรายละเอียดของงานศิลปะ เพื่อที่จะเซ็นเซอร์ความอ่อนไหวทางการเมืองแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในฐานะอาจารย์ผู้สอนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของนักศึกษาแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็เป็นอาจารย์ผู้สอนแล้วก็ตรวจสอบอยู่ในการเรียนการสอนตลอดนะครับคือระยะเวลามันถูกลากมานานละอันนี้อย่างแรก
ก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
อย่างที่สองเนี่ย เรามีระยะเวลาในการเตรียมงานเนี่ย ไม่เกิน สองถึงสาม วัน นับจากวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะทราบหลักประกันบางอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ย ทางคณะนะครับแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยมักจะใช้กระบวนการทางระบบราชการเพื่อที่จะทำให้ กิจการเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่มีคำตอบสำหรับนักศึกษา ผมในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยรู้สึก อายนิดหน่อยครับ เวลาเราจะทำงานพวกนี้แล้วเวลาเราคุยกับนักศึกษาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะทราบหลักประกันบางอย่างที่ทางผู้บริหารเนี่ย จะให้กับนักศึกษาในวันนี้ไม่ต้องให้กับผมนะครับแต่ให้กับนักศึกษาในวันนี้ว่า มีหลักประกันอะไรได้ไหมมีเวลาแค่สองวัน ในการเตรียมงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเขาใจเรานะครับอาจารย์
ครับ
วันนี้ นักศึกษาน่าจะได้ทราบคำตอบบางอย่างที่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวค่อยไปสู่ระบบราชการเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเอกสารรับเรื่องมาแล้วนักศึกษาฟังคำตอบแบบนี้มา ตลอดเลยครับอาจารย์ ผมอยากจะพูดอีกนิดนึงนะครับ คือผมคิดว่านักศึกษามาด้วยเหตุด้วยผลนะครับอาจารย์ แล้วก็ผมไม่ได้คิดว่าพวกเขามาด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวเนาะ ผมคิดว่าวันนี้ผมคิดว่านักศึกษากำลังสอน คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับว่า ถ้าจะคุยกันได้เหตุได้ผลเนี่ยมันคุยกันได้ข้างนอกก็ได้ การคุยในห้องประชุมหรือการคุยด้วยเอกสารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการคุยกันในแบบที่มันเท่าเทียมกันนะครับอย่าไปติดมายาภาพตรงนั้นนะครับอาจารย์พอจะตอบนักศึกษาได้ไหมครับว่ามีหลักประกันอะไรไหม
ผมรับเรื่องไว้ เข้าในระบบ รายละเอียดต่างๆคงจะมีอยู่ใน ในรายละเอียดที่พูดคุยกันวันนี้นะฮะเพื่อนำเสนอต่อไป
ก็ไม่มีหลักประกันไง
ท่านในฐานะที่เป็นพ่อและก็มีลูกมีหลานเหมือนกันไม่ได้ถามในฐานะที่มีตำแหน่งเป็นอาจารย์หรือผู้บริหารที่ต้องเสนอเรื่องตามขั้นลำดับ ถ้าท่านมีลูกหลานและประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ท่านพูดออกจากใจของท่าน ว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไร
อันนี้ผมจะนำเรียนให้ทราบนะ
ท่านอย่าใช้ภาษาระบบราชการผมกำลังถามท่านในฐานะมนุษย์จากหัวใจ ท่านมีความเห็นใจลูกหลานนี่หรือไม่
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมผมตอบไม่ได้นะ
แล้วแล้วใครใครจะตอบได้ครับ
ใครจะตอบได้ครับอาจารย์
ใครจะตอบได้
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บริหารงานบนพื้นฐานของวิชาการและเสรีภาพหรือบริหารงานด้วยพื้นฐานของความคิดแบบอำนาจนิยมรับใช้เผด็จการท่านตอบมาตรงนี้
คุณจะไม่ใช้สิทธิ์บังคับผมไม่ได้นะ
ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์บังคับท่าน
อย่าอย่าอย่าเดินหนีครับอย่าเดินหนี
หนูจะได้คำตอบวันนี้หรือเปล่าคะ
ครับใครใครมอบหมายมาครับนิเวศนันทจิตอยู่ตรงไหน
เข้าพบอธิการบดีในฐานะผู้ปกครองครับ
ถ้าเดินหนีก็จะเดินขึ้นไปด้วยนะ
เดินขอเดินตาม
อ่า
คือนักศึกษาจะรออยู่ตรงนี้นะคะจนกว่าจะได้คำตอบค่ะ
ผมจะขอเข้าพบอธิการบดีในฐานะผู้ปกครองนะครับ
เอาเอาเอา
อ่า
ลองประสานดูท่านอยู่ที่ไหน
อ่าตรงไหนใครเป็นเลขาหน้าห้องครับ ขอเลขครับขอขอเลขาหน้าห้องครับ
ต้องต้องการคำตอบครับ
น้องน้องน้อง ขอขอขอนะครับน้องเสียงนะครับนะครับที่ขอนะครับน้อง เรื่องอะไรไม่ได้ต้องขอเสียงใจเย็นครับน้องใจเย็นครับที่ขอน้องขอ
เออพี่พี่พี่จะขออะไรครับพี่พี่ไม่ต้องขอครับ อ่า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 
หยุดไหมครับ
อ่ะ
ใจเย็นครับ
ใจเย็นนะใจเย็น ขอโทษนะ
ใจใจใจเย็นอยู่แล้วครับใครใครจะทำอะไรใครได้
น้องก็เสียงดังอยู่นะคนเดียวอ่ะ
อ้าว
ทำงานก็ลำบากใจแล้วน้อง
อ๋อครับใครลำบากใจเขาก็ให้อธิการบดีเข้ามาลำบากใจไม่ใช่พี่มาลำบากใจอยู่ ได้อย่างไม่ต้องครับพี่พี่พอพอ
ใจเย็นก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
ตอนนี้ก็ทางผู้บริหารนะครับที่ลงมา รับหนังสือนะครับก็ได้เดินหนีนักศึกษานะครับ เพราะว่าทางนักศึกษาก็ ขอร้องนะครับเรียกร้องให้มี หลักประกันนะครับว่า ให้กับนักศึกษานะครับว่าเรื่องนี้จะดำเนินการอย่างไรนะครับแต่ว่าทางผู้บริหารก็ ไม่มีคำตอบอะไรนะครับ
คนที่ตอบได้มาตอบครับ
คือพวกผมต้องการคำตอบวันนี้จริงๆครับ
ถ้าไม่มันมันส่งผลกับการศึกษา จะจบไม่จบอะไรเงี้ย
พวกผมพูดเหตุผลทุกอย่างไปหมดแล้ว
ผมก็ใจนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
ขอต้องคือตอนนี้อยากได้คำตอบต้องหาคนมา
ตอนนี้
มาคุยกับพวกเราอ่ะ
ผมเข้าใจแหละว่าคุณก็ถูกส่งมาให้รับหนังสืออีกที
ครับ
ผมก็ตอบได้แค่นี้
เร่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเร่งให้
เร่ง
จะเร่งให้วันนี้เนาะ
ยื่นวันนี้แล้วตอนไหน
เดี๋ยว ผมผมจะยื่นเรื่องให้วันนี้
พอดีว่าหนูยื่นไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนี้หนูรอมาทั้งเดือนแล้วอะค่ะว่าหนูขอคำตอบวันนี้ได้ไหมอะคะ นี่มันก็ยังไม่สี่โมงเลยอะค่ะคุณน้า
ผม ทราบนะ ผม มีหน้าที่มามารับเนาะแล้วก็เดี๋ยวคำตอบจะมีผู้ตอบ
แล้วใครเป็นคนให้คำตอบพวกหนูอะคะแบบว่าน่างั้นก็ขอคุยด้วยเลยได้ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะเราเราคุยกับคนที่ไม่ไม่มีคำตอบเด็ดขาดอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้ว
แล้วเราได้ยินคำนี้ตลอด
ก็เดี๋ยวผมจะนำเรียนให้เนาะ
ตอนนี้เลยได้ไหมคะ
นำนำนำเรียนใครครับนำเรียนใคร
เป็นใครครับคนนั้น
ก็ลองฝ่าย กิจการนักศึกษาไปขึ้นขึ้นไป
รองฝ่ายกิจการนักศึกษานี่ใครครับ
ก็หมอหมออำนาจนะ
อ่าอำนาจอยู่สุขใช่ไหมครับ แล้วทำไมท่านอำนาจอยู่สุขไม่ไม่มาคุยกับเราครับ
ผมตอบไม่ได้ไง
อ๋อครับ
เข้าใจไหม
ท่านก็เป็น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 รองรองอธิการเหมือนกันไม่ใช่เหรอหรือเป็นเนี่ย
ผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์
อ่าศูนย์ศูนย์อะไรครับ
ศูนย์สื่อสารองค์กร
อ่าศูนย์สื่อสารองค์กรทำไมถึงถึงเอ่อถึงไม่ให้คนที่เขามาเขาถึงคงไม่ส่งคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมา
อันนี้เป็นหน้าที่ของศูนย์ที่มารับนะ
อ่า
แล้วเราพวกหนู
แต่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ตอบตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้แต่ว่าหนูมาในนามของนักศึกษานะคะ อันนี้หนูอยากจะได้คำตอบอะไรสักอย่างกลับไปได้ไหมคะ
ว่าตอบไม่ได้เขาต้องเข้าใจผมได้ใช่ไหม
แล้วหนูล่ะคะ
เดี๋ยวผมจะจะแจ้ง
แล้วแล้วพวกหนูล่ะคะที่มากันวันนี้อะค่ะ
ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ
หนูจะแจ้งให้ทราบนี้ฉบับที่สี่แล้วนะคะ ถ้ารวมฉบับนี้ หนูจะต้องมีฉบับที่ห้าด้วยหรือเปล่าคะ
ซึ่งตอนนี้วันเสาร์
หนูวันเสาร์นี้แล้วนะคะ วันนี้ก็คือวันพฤหัสแล้วก็เวลาราชการก็ยังเหลืออยู่
ผมก็บอกผมตอบไม่ได้ เดี๋ยวจะนำเรียนให้
อ๋อโอเคค่ะ
คือคือเวลาที่ท่านจะต้องนำเรียนเนี่ยมันคือเวลาที่นักศึกษาเนี่ย
ปกตินำเรียนใช้เวลากี่วันครับ
เวลาที่ท่านผัดไปเรื่อยๆมันก็คือเวลาของนักศึกษาที่ที่จะเรียนไม่จบท่านท่านต้องให้คำตอบอ่ะ อ่า ท่านจะเดินไปไหนเราก็จะเดินตามท่านไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางมหาวิทยาลัย
ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหอย่างนี้เลยนะ
ตามนี้นะครับ
อย่างนี้เลยนะ
มหาลัย
อย่างนี้เลยนะครับท่านทำกับพวกเราอย่างนี้นะครับ ทำกับพวกเราอย่างนี้นะครับ พวกเราจำไว้นะครับ
ทำไมเดินเร็วจัง
ก็ ตอนนี้ก็เป็น การเดินตามผู้บริหารนะครับ ตอนนี้ก็
สองสามหกเคยมีลูกไหมครับ
ไม่รู้จะ
อืม
อยู่ตรงไหนนะครับก็
อ่าถ้ามีลูกเคยมีลูกใช่ไหมครับ
นักศึกษาก็ต้องการคำตอบนะฮะว่า
อ่า แล้วถ้าลูกตัวเองมาทำแบบนี้
แล้วคุณมีลูกไหม
อ่าไม่ต้องมาชี้หน้าผม
เอ่อ
แล้วคุณมีลูกไหม
อ่าอ่า
อืมปัญหาผมว่าผมมีลูกคนไหน
เออคุณมีลูกแล้วเนี่ยเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาก็มีพ่อมีแม่เนี่ยเขาแล้วเขาจะเรียนไม่จบถ้าลูกตัวเองจะเรียนไม่จบเนี่ยจะทำยังไง นี่ไม่อยากจะพูดนะ
เราจะเดินตาม
เป็นก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันไม่ใช่มาปกป้องคนอะไรแบบนี้อยู่
แล้วรองอำนาจอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ คือพวกผมไม่ไม่ได้รับสารประกันอะไรเลยครับตอนนี้จริงๆนะแล้วแบบว่ามันก็จะสิบวันแล้วอะ
ผมบอกให้ผมผมจะนำเรียนให้ด่วน
ถ้าถ้าท่านถ้าจะถ้า
แล้วได้เมื่อไหร่อะคะ
วันนี้ละ
ถ้า ถ้าจะเอาไปนำเรียนเลยใช่ไหมครับตอนนี้เราต้องการเห็นท่านเอาไปส่ง อ่ะ
หนูต้องการคำตอบวันนี้ค่ะ
ครับ ต้องการต้องเห็นอ่ะคือไม่งั้นเราก็ไม่รู้อ่ะเหมือนคุยกับอากาศอ่ะ
ก็จะเหมือนเดิมอยู่
อาจารย์ครับ ผมว่า วันนี้ไม่จบอ่ะอาจารย์ต้องเอาต้อง
เดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่ไม่อาจารย์ต้องเอาอธิการบดีและ คณบดีวิจิตรศิลป์เนี่ยมาเข้าห้องประชุมเหมือนครั้งที่แล้วไม่งั้นวันนี้นักศึกษาไม่จบแล้วก็คนประชาชนกำลังเดินทางมาสมทบอีกเป็นร้อย
เดี๋ยวผมคิดว่าคงเป็นแบบนั้น
งั้นงั้นเปิดห้องประชุมเลยครับเดี๋ยวพวกเขาไปรอเขาจะได้ไม่ต้องเดินตามอาจารย์เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลย เปิดห้องประชุมเลยครับ
นักข่าวเขาเดินตาม
นักข่าวเดินตามน่าเกลียดมากเปิดห้องประชุมเลยครับ
อ่ะเนี่ยในห้องประชุมกองทัพก็อยู่ตรงเนี้ยรองอำนาจจะอยู่ข้างในห้องอ่ะอืมไม่ไปส่ง อ่ะท่านท่านท่านนี่ท่านอำนาจอยู่ที่นี่ เนี่ยอยู่ห้องนี้
นะ
ครับท่านอำนาจอยู่ห้องนี้
อาจารย์อาจารย์เชื่อผมเปิดห้องประชุมดีกว่าไม่งั้น
อืม ครับท่านอำนาจอยู่ห้องนี้ตรงนี้ก็เป็นห้องประชุมด้วย
ท่านท่านอำนาจเป็นใครครับ
อำนาจเป็นเอ่อเป็นรองอธิการครับเกี่ยวกับกองกิจการนักศึกษาครับท่านอาคมพูดถึงห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ครับ อ่ะไปดูข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันมีประตูออกไปทางนู้นด้วยเดี๋ยวท่านอำนาจจะหนี อ่ะ
หมดเลยครับ
เปิดเปิดหน่อยครับเปิดหน่อย ท่านท่านอาคมเขาจะเอาหนังสือมาส่งท่านอำนาจ อ่าประชุมอยู่ รบกวนเวลาเล็กน้อยครับอ่าท่านอาคมจะเดินหนีอีกแล้ว เนี่ยเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีอ่ะเออ จะเดินมันจะเป็นเขาวงกตฝึกหน้าฝึกยุทธไปอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
เดินไปเดินมา
ก็เดินกันต่อนะครับ
เดินกลับที่เดิมเจอที่ใหม่
เออ งง
เดินไปห้องใต้ดินอีก
ก็ตอนนี้เราก็เดินรอบตึกแล้วครับ
อืม
อืม
น้องถามว่าก็สมศักดิ์มีลูกก่อนเนาะ
ก็
อ่ะ
แล้วก็ถามว่าแล้วน้องมีลูกก่อน
โอ้มันมีลูกอะครับแต่ไม่มีนะครับจะเรียนไม่จบนี่ครับอืม
เออนักกะ เออนักกะ
เขาจะเรียนไม่จบเนี่ย
เขาจากนั้นนี่ส่งลูกเรียนนะกะ
เออ เออ
ผมได้เดินยังไง
อ่ะโอเคแล้ว